สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีเลขยันต์ ทาบโลหะ ผู้นำอชตำบลดอนยะนางอำเภอภาชี วันนี้จะมาแนะนำการผลิตปุ๋ยยูเรียน้ำครับ วัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุที่หาได้ในท้องท้องถิ่นทั่วๆไปนะครับ ประกอบด้วย ห้า ส่วนหลักๆ คือ ส่วนแรก ถั่วเหลือง ครึ่งกิโลกรัมครับ ส่วนที่สอง สับปะรดสับ ครึ่งกิโลกรัม ส่วนที่สามคือมอลลาดหรือกากน้ำตาล ครึ่งกิโลกรัมนะครับ ส่วนที่สี่น้ำหมักครับที่เราผลิตได้จากวัสดุที่เหลือใช้จากภาคการเกษตรนะครับ อีก ห้าร้อยซีซี ส่วนที่สี่น้ำซาวข้าวที่เราเหลือใช้จากครัวเรือนนะครับ ประมาณ ห้า ลิตรนะครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมทั้ง ห้า ส่วนพร้อมแล้วนะครับนำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยใส่ในถัง ยี่สิบ ลิตรที่เราเตรียมไว้นะครับหลังจากนำส่วนผสมทั้งหมดผสมลงในถังที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนี้เข้าไปพักไว้ในที่ร่มทั้งหมด สิบสี่ วัน เสร็จแล้วเปิดคนทุก สาม วันนะครับ ก็เป็นอันว่าขั้นตอนในการผลิตปุ๋ยยูเรียน้ำเสร็จสิ้นพร้อมใช้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ การปฏิบัติเมื่อต้องการนำไปใช้นะครับนำปุ๋ยยูเรียน้ำที่ได้กรองเอากากออกครับ แล้วก็นำนำเฉพาะน้ำนะครับ ใช้อัตราส่วนการผสม สองซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ น้ำสะอาด ยี่สิบ ลิตร ผสมแล้วฉีดพ่น ฉีดสามารถฉีดพ่นได้ทั้งทางใบและก็ ลงดินนะครับ ก็จะทำให้พืชและผักสวนครัวของท่าน งาม พอๆกับ ปุ๋ยยูเรีย ครับ ขอก็สำหรับปุ๋ยยูเรียประเภทนี้นะครับ ชนิดนี้นะครับ จะทำให้ท่านลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยยูเรียเม็ดโฟมจากท้องตลาดทั่วไป ประมาณ สิบ เท่านะครับ โดยต้นทุนของการผลิตปุ๋ยยูเรียน้ำหนึ่งถังนี้นะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท นะครับ แต่ถ้าถ้าท่านซื้อ ปุ๋ยยูเรีย